โอเคไหมครับ กับโมเดลนี้ครับ กับตัวของ Accord Gen 10 ตัว 1.5 Turbo ขับดี ขับสนุกอัตราเร่งดี แล้วก็หน้าตาสวยงามนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกกับภายในถือว่าผ่านเลยทีเดียวครับ ดูจากล้อก็รู้เลยนะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 Turbo ล้อ two-tone ครับผม ด้านหน้าก็สวยนะ รถขนาดกว้างนะครับผมใหญ่ยาวแล้วก็ด้านในก็นั่งสบายนะครับผมแล้วก็รถที่ขับขี่ดีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยถ้าสนใจในรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างป่ะเดี๋ยวผมพานั่งดูด้านในกันก่อนนะครับว่าสวยงามขนาดไหนไปดูกันครับ ด้านในมันสวยนะในเรื่องของตัวสีต่างๆ เหมือนเราไม่ค่อยได้เห็นพวกเบาะสีประมาณนี้ในรถไหนๆนะครับจะมีก็พวกรถหรูนะโรลส์รอยหรืออะไรก็จะเป็นเฉดที่ใกล้เคียงเลยประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคสวยงามแปลกตานะครับแล้วก็สีนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดูเก่าหรือมันดูเชยมันดูเป็นความเป็นสมัยใหม่ความเป็น modern มากเลยนะครับแล้วบวกกับในเรื่องของการออกแบบภายในนะตั้งแต่พวงมาลัยมาหน้าจอ หรือแม้กระทั่งตัวของคอนโซลต่างๆ มันก็ลงตัวจริงๆนะครับกับเวอร์ชันนี้นะครับ G10 เนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมสำหรับในตัวนี้นะครับผมภายในที่แบบนั่งแบบสบายๆนะครับด้านหลังก็กว้างขวางเช่นเดียวกันนะถือว่าเป็นรถผู้บริหารอีกรูปแบบหนึ่งเลยอีกรุ่นหนึ่งเลยที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าเจ้า 1.5 Turbo คันนี้นะครับสีดำแล้วก็ภายในสีอ่อนๆสีเบจออกเทาๆแบบนี้ครับผมราคาเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมขอ นั่งซึมซับกับบรรยากาศความสวยงามของคันนี้ก่อนไปดูราคากันเลยก็ได้ไปดูกันครับ ราคาครับคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเลยครับสำหรับตัวของ Accord 1.5 Turbo คันนี้เปิดตัวมาอยู่1.2 ล้านนะคุณผู้ชมราคาน่ารักน่าเล่นจริงๆ ถ้าใครยังไม่อยากขยับไปในตัวของไฮบริดนะแต่หลงไหลในตัวของเครื่องนะครับผมแล้วก็ตัวของโมเดลผมว่าโฉมนี้เล่นได้เลยทีเดียวครับผมสวยๆแบบนี้ครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยนะ 0837777747 และ 0837777757 ที่โตออโต้คาร์ครับในทุกแพลตฟอร์มพิมพ์คำว่าโตออโต้คาร์ไปได้เลยนะครับท่านจะพบกับในเรื่องของรถต่างๆคอนเทนต์ความสนุกบันเทิงและสาระมากมายเลยทีเดียวเป็นเจ้าของรถได้จากมือถือเลยครับวันนี้สวัสดีครับ